มาดูหน่อยเนี่ยว่ามันเป็นหม้อยังไง อ๋อ อ๋อ เป็นตุ๋นแบบใส่เป็นกระป๋อง อ๋อ นี่ฮะแล้วใส่มาเป็น ถ้วย โอ้ ก็จะนึ่งไว้เนาะ กำเอิงโอ้โห สวย นี่ฮะ แบบ นุ่มๆเลย โอ้โห นี่ สองชาม ตอนแรกผมว่าอะไรมันอยู่ในกระป๋อง <laughs> เป็นไก่นึ่งกระป๋องเบียร์นะ อันนี้ชื่อคือไก่นึ่งกระป๋องเบียร์นะ เราไม่เห็นกันชัดๆเลยว่า เขาใช้วิธีการนึ่งแบบนี้กันเลยนะ วันหลังนะจำสูตรนี้ไปใช้บ้านเราก็ได้นะกระป๋องเบียร์ใช้ได้เลยนะ มันจะทำให้ ได้ไก่พอดีครึ่งตัว ต่อ ขออนุญาตเก็บนะ ตอนแรกก็ไม่เห็นว่าเขา ทำแบบไหนนะ สรุปสุดท้ายก็คือมันคือไก่นึ่งกระป๋องเบียร์ <laughs> อร่อยมาก อุณหภูมิ 24 องศาใน สวัสดีครับ วันนี้ผมชันชัยดอนเน็ตอยู่ที่เมืองไฮฟงประเทศเวียดนามฮะ วันนี้ผมมาเจอร้านที่เขาขาย ไก่ต้มโสมนะ เขาไม่มีช้อน <laughs> นะไม่น่าจะมีช้อน น่าจะยกถ้วยกินเลยหรือเปล่านะ ไม่มีช้อนนะ มีแต่ตะเกียบ นะ ก็ ชิมกันนะว่า อร่อยขนาดไหน ก็ อย่างนี้ เป็นไก่ต้มโสมที่ อร่อยมากเลยนะ หอมหอมสวย สุดยอดเลยมันจะไม่รู้ว่าชามเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ เครื่องปรุงแบบอร่อยจริงๆนะฮะเป็นรสที่ผมอยากกินมานานแล้วนะ ก็ชิมต่อ เอ๊ะก็มีช้อนนี่ เดี๋ยวเดินหาช้อน ช้อน
Ngoài lấy gì đây? Đây. Thìa sao?
เป็นข้าวสด นะก็ อยาก โอ้ครับเอิญนะพอดีเขาก็มีช้อนให้เหมือนกันแหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ชิม กินร้อนๆนี่อร่อย อร่อยแซ่บนะอร่อยแซ่บ เนื้อเปื่อยมาก สุดยอดเลย นะ ขออนุญาตนะ ตอนนี้อาหารเวียดนามก็หลายๆอย่างก็จะถูกปากเราเนี่ยก็มี พริกน้ำจิ้ม น้ำส้มจี๊ดนะ ก็ชิม เป็นไก่ที่อร่อยนะผมว่าก็เป็นอร่อยอย่างหนึ่งนะเนี่ย ผมว่าไอ้พวกเครื่อง ต่างๆของเขาเนี่ย ทำให้มันอร่อยอร่อยมากๆนี่ก็ร้าน วันนี้ก็ประมาณสัก2 ทุ่มจะ3 ทุ่มนะฮะ ไอ้ตัวนี้ฮะ ไม่รู้มันเป็นผักอะไร แต่ที่รู้ มันอร่อยมันทำให้น้ำซุปเนี่ยอร่อย แล้วก็ใส่อะไรไม่รู้ใส่เครื่องหลายอย่าง อร่อยนะ สงสัยต้องสั่ง2ถ้วยฮะดูแล้ว อร่อย มันจะเป็นไก่ตัวอ่อนๆนะ แล้วก็น้ำจิ้มก็จะมีแบบพริกป่นแล้วก็มีผักชีลาว แล้วก็มีพริกหน่อยนึง อร่อย อันนี้อร่อยด้วยถูกปากด้วยนะ เพราะผมอยากกิน จริงๆมันไม่ใช่ต้มโสมหรอกมันต้ม ใส่ใบเนี่ย ไอ้ใบเนี่ยเป็นไม่รู้ใบอะไรนะ แต่รู้สึกว่ามันหอมกลิ่นมันหอมแล้วก็กลิ่นคล้ายๆโสม มันเลยทำให้ อร่อย ยอดจริง แต่ถ้วยมันไม่ใหญ่มากนะ เมื่อตีเต็มที่ก็50-60 บาทก็ประมาณ 3,000 หรือ4 เอ้ย 30,000 หรือ 40,000 ดองประมาณนั้นไม่เกิน 50,000 แล้วผมไม่ได้ถามราคาก่อน แต่ว่าน่าจะราคาประมาณนั้น ใส่ต้องมีเบิ้ลนะ เนื้อยุ่ยๆเลย แต่น้ำจิ้มก็พอได้ ไม่ได้ มาที่หาดฟองเนี่ยเอา เพราะว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ อยู่ริมทะเลมีท่าเรือใหญ่นะฮะมีภูเขา ล้อม ล้อมรอบเหมือนกันนะฮะอยู่ใกล้ๆกับฮาลองเบย์ ก็ ก่อนถึงฮาลองเบย์ฮะ ต้องผ่านที่นี่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะไป ฮาลองเบย์แล้วก็ ค่อยเข้าฮานอยทีหลัง ที่ไฮฟง ก็เป็นเมืองใหญ่ มีถนน กว้าง4 เลน ครับแล้วก็จะมีพวก ถนนในตอกซอยก็ คนเยอะฮะเยอะ ทำไมของผมมีผักเยอะก็ไม่รู้ <laughs> อร่อยของเขานะ ยอดเลย โอ้ใช้ได้ นี่ก็มีข้าวกินเยอะหน่อย ชอบ น้ำเขาจริงๆนะอร่อย แล้วทีนี้ก็จะมากินดึกๆ คนเหมือนผู้ชายส่วนมากก็ชอบดูดบุหรี่นะฮะที่เป็นบ้องๆนะ มีผักกาดด้วย นั่งกินแบบตั้งใจเลยเพราะว่ามันอร่อยเนาะ มันหอมอ่ะ ทำไมผมไปบ้าน กลับไปกรุงเทพไม่รู้ว่าผมจะทำได้แซ่บอย่างนี้ไหม แต่มันต้องรู้ก่อนว่า ไอ้นี่คือใบอะไร มันทำให้ใบมันหอม ทำให้เครื่อง มันหอม เดี๋ยวลองชิมอีกทีนึง หรือว่าชาก็ไม่ใช่นะ ไม่รู้มันคืออะไร อร่อย จะ3 ทุ่มแล้ว
Em suy nghĩ ân hận lắm chị ạ. Thế cuối cùng em nhớ ra gọi điện ngay cho cô giáo, cô giáo trước cô bảo 7 giờ cơ mà em, thế em lại ngồi gọi điện FaceTime chị em buồn đấy. <laughs> Buồn như cả bà Hương. Em gọi điện FaceTime luôn chị đây. Bà Nga bảo thôi này kia, mình bảo cô Nga là mẹ của bà Hương bảo cô có tin rằng là từ ngày mai cô là cô bảo cô vào đây mày thế không? Thế bảo là mày không tin tao là thương là mày
ไม่ได้เลยสงสัยต้องสั่งเบิ้ล
Bà Nga bảo bà Nga bảo thích cái lớp này em
ยอด
kiểu mua gần chục triệu giờ bán 2 triệu rồi cô mua không? Bán đâu? Đấy,
ขออนุญาตไปดูข้างใน
Hương em mồm cái này.
ในวันที่ 14 เอ้ยวันที่ 11 เดือน 4 2560 นะ หรือวันก่อนวันสงกรานต์พรุ่งนี้ฮะมหาสงกรานต์พรุ่งนี้นะฮะวันที่ 12 เมษายนนะวันสงกรานต์ ก็ที่นี่ยังอากาศดีฮะ24 องศากลางคืนนะไม่หมายถึงว่าตอนเมื่อกี้ หรือว่า สรุปสุดท้ายผม จัด ไก่นึ่งกระป๋องเบียร์ สูตรอร่อย
Em mày ra không ăn đâu. Em ra chả gì. Này này hơi mệt mỏi. Không biết ăn gì cả.
เมื่อกี้ที่อยู่ในหม้อ
Anh ăn bánh đa
ของเขาเนี่ย
Anh ăn đi ăn.
หรือว่าเขาใส่ที่หลังก็ไม่รู้นะ หรือเขาใส่ก่อนทั้งหมดก็ไม่รู้หรือใส่เป็นชุดก็ไม่รู้ แต่รู้ว่า ไก่นึ่งกระป๋องเบียร์นี่ เป็นอะไรที่อร่อยนะ ยอดมาก โอเค ขอบคุณที่ติดตามฮะเวลาล่วงเลยมาแล้วเดี๋ยวผมขอทานก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ